กรณีนี้ก็คือสืบไปสืบมาเนี่ยมีผู้หวังดีจากกรมตำรวจเขาบอกว่า ตั้งการ์ดสูงๆเขาไว้ ที่เขาชี้เนี่ยที่เขาเซ็นกำกับเนี่ยเห็นไหมนี่ไง มันอยู่ในช่องว่านผานี่ไง ไอ้ที่ว่าที่แจกไปเมื่อกี้ก็อยู่ในวงอ่ะไม่อยู่นอกวงซะหน่อย L19 ยังบินได้สนามบินเนี้ยบินได้นะลงได้ L19 จะมาลงส่งเสบียงในขณะที่เรามาฝึกรบพิเศษอ่ะเพราะตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลย
แล้วอันใหม่เป็นยังไงครับพี่
อันใหม่ก็ทรงเดิมอ่ะแต่ว่ามันก็ ไม่เก่าขนาดนี้อันนี้เอามาถ่าย ผู้ดูแลสวน ของบ้านหลังนี้มันจะมีผู้ดูแลสวน นะ บ้านใครบ้างอ่ะคนอะไรจะมั่นใจขนาดนั้นว่าสร้างชื่อก่อนมีโฉนด ยังไม่รู้เลยว่าออกหัวหรือออกก้อยแสดงว่าเขามั่นใจมากมาย ว่า ที่ดินเหนือใต้ออกตกอยู่ไหน ฮะเก่งเลยเหรอมันมียานทิพย์เหรอ เป็นไปได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้